สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ จากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมา เราจะมาลองสำรวจสงครามกลางเมืองในซูดาน ที่ปะทุรุนแรงขึ้นมาตั้งแต่เมษายนปี 66 คือมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบใหญ่หลวงจริง ๆ เราจะพยายามทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ใครเป็นใครในความขัดแย้งนี้บ้าง และผลกระทบที่เกิดขึ้นมันเลวร้ายแค่ไหน แล้วก็ประชาคมโลกเขามีบทบาทหรือทำอะไรได้บ้างในเรื่องนี้ เริ่มกันที่ข้อมูลที่แบบว่าน่าตกใจมากๆเลยนะครับ คือสงครามนี้เนี่ยทำให้เกิดวิกฤตผู้พลัดถิ่นในประเทศหรือ IDPs ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้เลย มันเป็นภาพสะท้อนชัดๆเลยของการต่อสู้ที่ดุเดือดมากๆ เพื่อแย่งชิงอำนาจสูงสุดระหว่างสองขั้วอำนาจทางทหาร ที่น่าสนใจคือสองขั้วนี้เคยร่วมมือกันโค่นล้มเผด็จการมาก่อนนะครับ คือกองทัพซูดานหรือ SAF ซึ่งเป็นกองทัพทางการ กับอีกฝ่ายคือกองกำลังสมัครสนับสนุนเคลื่อนที่เร็วหรือ RSF เป็นกองกำลังกึ่งทหารที่รัฐซูดานเองนั่นแหละครับที่สร้างขึ้นมา เอาละครับ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันดู
ใช่ค่ะ คือความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดนะคะ แต่มันมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์การเมืองของซูดานที่ต้องบอกว่ามันบิดเบี้ยวมานาน การพยายามจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยเนี่ยก็ล้มเหลวซ้ำๆแล้วก็ซ้ำเล่า และที่สำคัญมากๆเลยคือมรดกจากระบอบเผด็จการของโอมาอัลบาชีที่ครองอำนาจเกือบ 30 ปี มันทิ้งปัญหาไว้เยอะจริงๆค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ คือวิธีที่อัลบาชีเขาจัดการกับโครงสร้างความมั่นคงของประเทศ เขาจงใจสร้างให้มันแตกแยก ให้มันคานอำนาจกันเองเพื่อจะค้ำจุนอำนาจของตัวเอง จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือความขัดแย้งที่ดาฟูช่วงประมาณปี 2546 ถึง 2551 นะคะ ตอนนั้นรัฐบาลใช้นักรบอาหรับที่เรียกว่าจันจาวีดเนี่ยค่ะ ไปปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่ใช่อาหรับอย่างโหดเหี้ยมมาก ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็นำไปสู่ข้อกล่าวหาเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ โดยศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ด้วยค่ะ
อ๋อครับ แล้วไอ้กองกำลังจันจาวีดนี่เองสินะครับ ที่ต่อมาก็กลายมาเป็น RSF อย่างเป็นทางการในปี 2556 แล้วก็มีผู้นำคือโมฮัมเหม็ดฮัมดาน เฮเมดี ดากาโล มันเหมือนกับว่าอัลบาชีสร้างกองทัพส่วนตัวขึ้นมาอีกกองทัพหนึ่งเลยนะครับ เพื่อจะมาคานอำนาจกับกองทัพ SAF เดิม แถมยังให้สถานะทางกฎหมายให้สัมปทานเหมืองทองคำอีกต่างหาก อันนี้ทำให้เฮเมตีมีทั้งเงิน มีทั้งกำลังพลมหาศาล แบบว่าอิสระจากรัฐไปเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าป้องกันรัฐประหารนะคะ คือสร้างหน่วยอื่นมาคานอำนาจกองทัพหลัก แต่สุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาทำลายตัวเอง การสร้างกองกำลังซ้อนๆกันแบบนี้ มันคือการวางระเบิดเวลาดีๆนี่เอง เป็นโครงสร้างความมั่นคงที่ ไม่ปกติอย่างมากค่ะ
ครับ แล้วพอเวลาผ่านมาถึงปี 2562 ประชาชนก็ลุกฮือขึ้นมาโค่นล้มอัลบาชีได้สำเร็จ แต่ก็น่าสนใจว่าสุดท้ายอำนาจกลับไม่ได้ไปอยู่ที่พลเรือน แต่ไปตกอยู่ในมือของสองนายพลนี่แหละครับ คือนายพลอัลบูร์ฮาน ผู้นำ SAF กับเฮเมตี ผู้นำ RSF ที่ตอนนั้นเป็นเหมือนเบอร์สองของสภาทหาร พวกเขาก็ร่วมกันทำรัฐประหารซ้อนอีกที
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็พยายามจะตั้งรัฐบาลผสมกับพลเรือนนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันเปราะบางมาก เต็มไปด้วยความหวาดระแวงกัน สุดท้ายก็ล้มกระดานอีกครั้งในเดือนตุลาคม 2564 สองนายพลนี่แหละค่ะ ร่วมมือกันทำรัฐประหารรอบสอง ยุบรัฐบาลพลเรือน จับนายกฮัมดอก แล้วก็ปราบปรามผู้ประท้วงอย่างหนักเลย จุดนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าพอกำจัดนักการเมืองพลเรือนออกไปหมดแล้วเนี่ยสองขั้วอำนาจทหารนี้ก็ไม่มีใครมาคั่นกลางอีกต่อไป ก็เลยต้องมาเผชิญหน้ากันเองโดยตรงเลย เปลี่ยนจาก คู่แข่งทางการเมือง มาเป็นศัตรูทางทหารเต็มตัว
ครับ แล้วอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายหรือชนวนที่ทำให้สงครามมันปะทุขึ้นจริง ๆ ในวันที่ 15 เมษายน 2566 ครับ
ชนวนสำคัญเลยก็คือแผนการที่จะรวมกองกำลัง RSF เข้ากับกองทัพ SAF ค่ะ ซึ่งจริงๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงทางการเมืองที่พยายามจะผลักดันกันอยู่ แต่การเจรจามันล้มเหลว โดยเฉพาะประเด็นว่าใครจะเป็นผู้บังคับบัญชาหลังรวมหน่วยแล้ว แล้วก็เรื่องระยะเวลาในการรวมกองกำลังว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน ความตึงเครียดมันก็พุ่งสูงมากๆ ช่วงต้นเดือนเมษายน 2566 ทั้งสองฝ่ายก็เริ่มเคลื่อนกำลังพลเข้าคุมพื้นที่สำคัญสำคัญในเมืองหลวงคาทูม จนกระทั่งเกิดการประทะกันขึ้นในวันที่ 15 เมษายน เมื่อ RSF เข้าโจมตีฐานที่มั่นสำคัญของกองทัพ SAF แล้ว หลังจากนั้นก็ต่างฝ่ายต่างก็กล่าวโทษกันไปมาว่าเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นเรามาดูตัวละครหลักทั้งสองฝ่ายให้ชัดขึ้นหน่อยนะครับ เริ่มจากกองทัพซูดานหรือ SAF ที่นำโดยนายพลอัลบูร์ฮาน
ค่ะถ้าพูดถึง SAF นะคะในทางทฤษฎีเนี่ยนี่ก็คือกองทัพแห่งชาติ ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ มีอาวุธหนัก มีเครื่องบินรบ มีโดรน ดูเหมือนจะเหนือกว่า แต่ในทางปฏิบัติ SAF ก็มีปัญหาภายในเยอะมากค่ะ ทั้งเรื่องการคอร์รัปชันที่ฝังรากลึกมานาน การเมืองภายในกองทัพเอง และก็เรื่องคุณภาพในการรบที่ถูกต้อง คำถามบ่อยๆนะคะ อย่างการที่เสียเมืองสำคัญสำคัญหลายเมืองให้กับ RSF ไปค่อนข้างง่าย ทำให้หลายคนก็มองว่า เอ๊ะกองทัพอ่อนแอหรือว่าอาจจะมีการหักหลังกันเองภายในด้วยหรือเปล่า
ครับ แล้วเหมือนยังต้องไปพึ่งพากลุ่มอื่นๆ มาช่วยรบอีกใช่ไหมครับ ไม่ได้รบด้วยตัวเองทั้งหมด
ใช่ค่ะ SAF ต้องดึงพันธมิตรหลายกลุ่มเข้ามาช่วยรบ ทั้งอดีตกลุ่มกบฏในดาฟูบางกลุ่ม หรือแม้กระทั่งกลุ่มอิสลามิสต์ติดอาวุธที่เคยหนุนหลังอัลบาชีมาก่อน อย่างเช่นกองพลน้อยอัลบาฮาอิมมาลิก ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดความกังวลเหมือนกันค่ะว่า กลุ่มอำนาจเก่า กลุ่มอิสลามิสต์กำลังจะกลับมามีบทบาทอีกครั้ง
ครับ หันมาดู RSF บ้าง กองกำลังนี้ดูเหมือนจะมีบทบาทและอิทธิพลสูงมากๆเลย ทั้งๆที่เป็นแค่กองกำลังกึ่งทหาร แล้วก็สืบทอดมาจากจันจาวีดที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายมาก่อน
ค่ะ จุดแข็งของ RSF คือความคล่องตัวในการรบภาคพื้นดินค่ะ เขามีรถกระบะติดอาวุธที่เรียกว่า Technical จำนวนมาก ทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วแล้วก็รบเก่งในสภาพแวดล้อมแบบในเมือง แล้วพวกเขาก็มีประสบการณ์การสู้รบโชกโชน จากทั้งในซูดานเอง แล้วก็เคยถูกส่งไปรบในเยเมนด้วย ที่สำคัญที่สุดเลยคือ พวกเขาร่ำรวยมากจากการควบคุมเหมืองทองคำหลายแห่งทำให้เฮดิตี้สามารถสร้างกองทัพที่ภักดีต่อตัวเขาโดยตรงได้เลย โดยไม่ต้องพึ่งพางบประมาณจากรัฐมากนัก
แล้วยุทธศาสตร์ของ RSF ในสงครามครั้งนี้เป็นยังไงครับ เห็นว่ามีความโหดร้ายเกิดขึ้นเยอะมาก
การใช้ความรุนแรงต่อพลเรือนอย่างเป็นระบบ ทั้งการสังหาร การข่มขืน การปล้นสะดม เป้าหมายก็เพื่อสร้างความหวาดกลัวและขับไล่ผู้คนออกจากพื้นที่ ส่วนเรื่องอุดมการณ์ก็เป็นการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างการอ้างว่าตัวเองเป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่ถูกทอดทิ้ง ถูกกีดกันในซูดาน กับอีกด้านหนึ่งก็คือการแสวงหาผลประโยชน์อย่างไม่สนใจวิธีการ มีนักวิเคราะห์บางคนมองว่า RSF เป็นเหมือนกลุ่มติดอาวุธ ที่ต้องกลืนกินเพื่ออยู่รอดนะคะ คือต้องยึดครองต้องปล้นสะดมทรัพยากรไปเรื่อยๆ เพื่อให้ตัวเองดำรงอยู่ได้
แต่ในขณะเดียวกันก็มีความพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีความพยายามใช้โซเชียลมีเดีย ใช้บริษัทล็อบบี้ยิสต์ในต่างประเทศ เพื่อสร้างภาพว่าตัวเองเป็นกองกำลังปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตย เพื่อล้มล้างอำนาจเก่า แต่แน่นอนว่าการกระทำที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ มันขัดแย้งกับคำพูดเหล่านั้นอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
นอกจาก SAF กับ RSF ที่เป็นคู่ขัดแย้งหลักแล้วเนี่ย ยังมีกลุ่มอื่นๆอีกที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้สถานการณ์มันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อย่างในดาฟูเองก็มีกลุ่มติดอาวุธท้องถิ่นบางกลุ่มที่ประกาศตัวร่วมมือกับ SAF ในขณะที่บางกลุ่มอย่างเช่นขบวนการปลดปล่อยประชาชนซูดานเหนือ ฝ่ายอัลฮีลูที่อยู่ทางใต้ ก็ฉวยโอกาสนี้โจมตี SAF ในพื้นที่ของตัวเอง หรือมีกลุ่มอย่างทามาซูชาที่ไปเข้าร่วมกับ RSF ก็มี การแตกกระจายของอำนาจและกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ที่มีผลประโยชน์ของตัวเองแบบนี้ มันทำให้ภาพรวมมันยุ่งเหยิงมากๆเลยค่ะ ยากที่จะหาทางออกที่เป็นเอกภาพได้
ครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนนี่มันมหาศาลจริง ๆ นะครับ แล้วฟังดูเหมือนว่าความทุกข์ยากของผู้คนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผลพลอยได้จากสงคราม แต่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการทำสงครามของทั้งสองฝ่ายเลย
น่าเศร้าที่ต้องบอกว่ามันดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ตัวเลขต่างๆนี่มันน่าตกใจมาก ถึงแม้จะยืนยันตัวเลขที่แน่นอนได้ยากนะคะ แต่ก็มีการประเมินว่ายอดผู้เสียชีวิตโดยรวม อาจจะสูงถึง 150,000 คน หรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วด้วยซ้ำ เฉพาะที่เมืองเอลจีเนนาในดาฟูตะวันตกแห่งเดียวนะคะ มีรายงานว่าปี 2566 มีคนเสียชีวิตไป 10,000 ถึง 15,000 คน ส่วนใหญ่เกิดจากความรุนแรงทางชาติพันธุ์ที่ RSF และพันธมิตรก่อขึ้นกับชาวมาซาลิตค่ะ
โหยหนักมากครับ แล้วเรื่องผู้พลัดถิ่นล่ะครับ ที่บอกว่ามากที่สุดในโลกตอนนี้
ระบบสาธารณสุขก็พังไปแล้วด้วยใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าเข้าถึงการรักษาพยาบาลไม่ได้เลย ค่ะ ตอนนี้มีคนพลัดถิ่นอยู่ในประเทศหรือ IDP เนี่ยเกือบ 9 ล้านคนแล้วค่ะ แล้วก็มีผู้ลี้ภัยที่หนีออกนอกประเทศไปอีกประมาณ 3-4 ล้านคน หรืออาจจะมากกว่านั้น รวมๆแล้วเกือบ 13 ล้านคนนะคะ หรือคิดเป็นประมาณ 1 ใน 3 ของประชากรซูดานทั้งหมดเลย ที่ถูกบังคับให้ออกจากบ้าน นอกจากนี้นะคะ ประชากรกว่าครึ่งประเทศหรือราวๆ 25 ล้านคนกำลังต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แล้วก็เผชิญกับความไม่มั่นคงทางอาหารขั้นรุนแรง มีการประกาศภาวะทุพพิกภัยอย่างเป็นทางการแล้วด้วยซ้ำในบางพื้นที่ของดาฟู และที่น่ากังวลคือ มีข้อกล่าวหาว่าทั้งสองฝ่ายนะคะ จงใจกีดกันความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เหมือนกับใช้ความอดอยากเป็นอาวุธในสงคราม
ระบบสาธารณสุขก็พังไปแล้วด้วยใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าเข้าถึงการรักษาพยาบาลไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ สถานพยาบาลประมาณ 70-80%ทั่วประเทศตอนนี้ใช้งานไม่ได้แล้วค่ะ มีรายงานการโจมตีบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สถานพยาบาลซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากกว่า100 ครั้ง ผลก็คือโรคระบาดต่างๆ อย่างเช่นอหิวาตกโรค หัด มาลาเรียกลับมาระบาดหนักมาก ในขณะที่คนส่วนใหญ่ประมาณ 2 ใน 3 ของประชากรเลยค่ะ ขาดการเข้าถึงบริการสุขภาพพื้นฐานไปแล้ว
แล้วเรื่องความโหดร้ายอื่น ๆ ที่มีการพูดถึงกันเยอะ อย่างเช่นการล้างเผ่าพันธุ์ การใช้ความรุนแรงทางเพศ อันนี้มันเป็นยังไงครับ
มีรายงานที่น่าสะเทือนใจออกมาเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ดาฟูร์ที่ RSF และกองกำลังพันธมิตรของเขา ถูกกล่าวหาว่าพุ่งเป้าโจมตีกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่ใช่ชาวอาหรับ โดยเฉพาะชาวมาซาลิต ซึ่งลักษณะการโจมตีหลายอย่างมันคล้ายคลึงกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเลยค่ะ นอกจากนั้นการใช้ความรุนแรงทางเพศ และบนพื้นฐานของเพศภาวะ หรือ SGBV เนี่ยก็ถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางแล้วก็เป็นระบบมากๆ ทั้งการข่มขืนหมู่ การบังคับเป็นทาสทางเพศ โดยเฉพาะจากฝั่ง RSF นะคะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่า นี่ไม่ใช่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นแบบสุ่มๆนะคะ แต่มันเป็นเครื่องมือทางทหาร เป็นยุทธศาสตร์ที่จงใจใช้ เพื่อทำลายขวัญกำลังใจ ทำลายโครงสร้างทางสังคมของฝ่ายตรงข้าม และเพื่อยึดครองที่ดินและทรัพยากรด้วยค่ะ
ฟังดูเลวร้ายมากจริง ๆ ครับ นี่ยังไม่นับรวมผลกระทบทางเศรษฐกิจอีกใช่ไหมครับ
เศรษฐกิจซูดานนี่เรียกว่าพังทลายเลยก็ว่าได้ค่ะ มีการคาดการณ์ว่า GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศอาจจะหดตัวไปกว่า 40%เทียบกับช่วงก่อนสงคราม มีรายงานความเสียหายทางเศรษฐกิจณสิ้นปี 66 เนี่ยก็เป็นหลักแสนล้านบาทแล้วค่ะ การผลิตทั้งภาคอุตสาหกรรม ภาคบริการ ภาคเกษตรกรรมหยุดชะงักไปหมด มีการประเมินว่าคนตกงานไปเกือบ 5 ล้านตำแหน่งแล้วค่ะ แล้วก็คาดว่าจะมีคนอีกประมาณ 7-8 ล้านคน ที่ถูกผลักให้เข้าสู่ภาวะความยากจนขั้นรุนแรง นี่มันคือการล่มสลายทางเศรษฐกิจอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ที่กำลังคุกคามการดำรงอยู่ของรัฐซูดานจริงๆ แล้วก็มีความเสี่ยงสูงมาก ที่จะทำให้ประเทศมันแตกแยกอย่างถาวรไปเลย
ครับ พอพูดถึงภาพรวมที่มันใหญ่ขึ้นกว่าแค่ในซูดานเอง สงครามนี้ดูเหมือนจะมีมิติของสงครามตัวแทน หรือ Proxy War เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากเลยนะครับ มีต่างชาติเข้ามาสนับสนุนทั้งสองฝ่ายอย่างชัดเจน
ชัดเจนมากเลยค่ะ มีคนเคยกล่าวไว้นะคะว่ากุญแจที่จะแก้วิกฤตซูดานอาจจะไม่ได้อยู่ในแอฟริกาแต่อยู่ที่ตะวันออกกลาง ซึ่งก็สะท้อนความจริงในระดับหนึ่งเลย ถ้าให้ลองแยกแบบคร่าวๆนะคะว่าใครสนับสนุนใครบ้าง ฝ่าย RSF เนี่ยผู้สนับสนุนหลักๆ เลยที่มีรายงานอย่างกว้างขวางก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ค่ะ มีข่าวว่าส่งทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงโดรน ให้ผ่านทางประเทศชาดที่เป็นเพื่อนบ้าน นอกจากนี้ก็มีกลุ่มวากเนอร์ของรัสเซียที่เข้ามาช่วย RSF แลกกับผลประโยชน์เรื่องการเข้าถึงเมืองทองคำแล้วก็มีรายงานว่าเอธิโอเปียกับเอธิโอเปียก็อาจจะให้การสนับสนุนทางทหารบางส่วนด้วยค่ะ ส่วนทางด้าน SAS นะคะผู้สนับสนุนสำคัญก็คืออียิปต์ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกองทัพซูดานมานานแล้ว ทั้งทางการทหารและการทูต แล้วก็มีอิหร่านค่ะที่เข้ามามีบทบาทสำคัญมากในช่วงหลัง โดยการส่งโดรนโมฮาเจ6ให้กับ AAF ซึ่งก็มีส่วนช่วยให้ AAF สามารถรุกคืบกลับได้ในบางพื้นที่ ตุรกีก็มีข่าวว่าส่งโดรนเบรักตาให้ SFF เหมือนกัน ส่วนกาตาร์ก็ถูกมองว่าอยู่ข้าง SFF มากกว่า และที่น่าสนใจมากๆ คือมีรายงานว่าแม้กระทั่งยูเครน ก็ให้การสนับสนุน SAF บางส่วนเพื่อเข้าไปต่อต้าน หรือสกัดอิทธิพลของกลุ่มวากเนอร์ ที่เป็นศัตรูโดยตรงของยูเครนในที่อื่นๆนะคะ
โอ้โห ฟังดูแล้วมันซับซ้อนมากเลยนะครับ การแทรกแซงจากภายนอกแบบนี้มันยิ่งทำให้สงครามรุนแรงขึ้น แล้วก็หายนะมากขึ้นไปอีกสินะครับ
แน่นอนเลยค่ะ อาวุธทันสมัยจากต่างชาติโดยเฉพาะโดรนเนี่ยมันเปลี่ยนโฉมหน้าการรบไปเลย มันทำให้การสู้รบยืดเยื้อ